สวัสดีจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดจ้ะพี่น้องจ้า อากาศก็ดีดี พ่อบ้านก็เลยชวนออกมากินข้าวเที่ยง ออกมาปิกนิกอยู่สวนสาธารณะ ใกล้ๆ บ้านเนี่ยแหละจ้ะ ย่างมาประมาณ 15 นาทีจ้ะ บรรยากาศก็ยังเงียบอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้า หลายคนเพิ่นก็ยังพักผ่อนอยู่จ้ะ ยังบ่ได้ออกจากบ้านจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศ ร่มรื่น ซุ้มต้นไม้พี่น้อง ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า Pappa, det fint där.
Va?
En bänk.
Vill du sitta i solen? Kom igen. Få lite sol i nacken.
หาหม่องนั่งจ้ะ ที่ประจำจะอยู่ตรงนั้นจ้ะ แต่ว่าอากาศมันยังเย็นอยู่จ้ะ ถ้านั่งในฮ่ม น้ำหมอกยังบ่วายอยู่จ้ะ เที่ยงแล้ว เพราะว่าอยู่นี่ต้นไม้มันหลายเนาะจ้ะ ก็เลยชวนพ่อบ้านมานั่งในแดดจักหน่อยจ้ะ ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มาแบบนี้ มากินนำกัน พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดอันไส้กรอก พันแป้ง แล้วก็มีสลัดกะหล่ำปลีข้างในจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย